โอ้ยเพลงจะไหนก็ว่าไปที่นี่แล้ว
ไปอยู่วงมันเลย
ไปอยู่ครับหายไปอยู่ไป
ทำไมไม่ชวนมาวง
งามกะไรนะเมดอกไม้ของชาตินี่เป็นต้นดอกไม้ยาว
ทำไม
เชือกจะเลือกเชือกทักหมายถึงคนที่ขึ้นรถไฟ คนที่ขึ้นรถไฟมันเป็นจังหวะของลำวง นี่เพลงแต่ก่อนก็ลองกันไปยังไง ที่นี่ก็งามกะไรเดี๋ยวดอกไม้ดอกไม้ของชาติ
หมดแล้ว
แบตหมด
มีคำร้องไหมล่ะ
ชอบไม่เอาแหล่ไม่เอาดนตรีอ่ะ
ก็แลกลมล้าน
ที่ของน้อยจำเพาะนงเหมือนอย่างขับขับพักเขาจงนี่ดอกนาน้องนาม นี่จำเพาะแนว เดินชะเงเลหาจนเวลาจะค่ำแล้วยังไม่ได้ผลสุขไปฝากลูกพ่อหน่วย พ่อหน่วยพูดไม่อ้วงไม่อำหน้ามันขี่ขาอำนายหรือบุญนางได้สั่งไว้ไม่อุปถัมภ์ตามอำนวย ปถัมภ์ตามอำนวยก็นางในครั้งนี้นี่ก็ตัวของมักที่นี่ก็ไม่อำ อำมานอ เดินทางหลงเขาดง เวลาพอสมควรกึ่งมันชุดมือยืนไม่ถึงอยู่ปลายกิ่งนั่นควรแก่ จักมีจะมีอยู่ที่ไหน นั่งเพียรมาหลายหน้าทีเน่เมื่อไรจะหล่นจะต้นนงนงลงมาสักที นอ แต่ก่อนเนี่ยไปเก็บทุกวันทุกวันทุกเดือนเนี่ยหน่วยผลไม้เนี่ยอย่างมากมายเลยพอดีเท่าชูชกที่มาขอชลีกันหา สองเสือสามทับก็เลยสกัดหนาไว้ หน่วยใหม่ก็ไม่มีแต่ก่อนเคยดกไม่ต้องเอาไม้ขอสอยจับเอาอย่างนี้ก็ได้ได้กลับมาบ้านแต่วัน ในวันนั้นนี่ไม่ได้กลับมาสักทีเพราะอะไรมีสองเสือสามทับสกัดดาไว้คือเขาเรียกว่ามีพระอินทร์ เพลงตัวเป็นเสือเป็นสามทับสกัดหนา รอคอยพอพระเวสสันดรได้มอบชลีกันหาให้แก่เขา ชลาตาชูชกนะครับพอเขาชลาตาชูชก ได้รับจากพระเวสสันดรได้ออกพ้นบ้านไปแล้วพอดีของเสือสามทัพก็เลยแยกกันให้มัดซีนี่กลับบ้าน ที่นี่พระเวสสันดรก็เลยว่ามัดซีนี่นะไม่ซื่อตรงตัวผัว เด้ออีตอนนั้นนะโอ้ยรางวัลในอย่างดีเลยเรื่อง
นะรางวัลไอ้อย่างดีเลย
รางวัลอย่างดีเลย พระเทศ พระเทศ มันเป็นอย่างนั้น โอ้
รางวัลไอ้อย่างดีเลย
ได้แต่รางวัลทั้งนั้นเลยทีเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้
เอาไปเงินไป